สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ท่านผู้ชมครับเคยได้ยินคำว่าแก่งคุดคู้ไหมครับหรือว่าอำเภอเชียงคานนะครับก็คือวันนี้นะครับพี่ชลี มาพักอยู่ที่อำเภอเชียงคานแล้วก็มาท่องเที่ยวในแก่งคุดคู้นะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้แหละครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวติดอันดับหนึ่งของจังหวัดเลย นะครับท่านผู้ชมครับมาเที่ยวแล้วก็ต้องหาที่พักด้วยนะครับซึ่งที่พักดีๆในรายการทีวีไทยไกด์ของเรานะครับก็คัดเลือกมาโดยเฉพาะเพื่อท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับพี่ชลีพักอยู่ที่บ้านรุ่งนภานะครับความเป็นมาเป็นไปของบ้านรุ่งนภานะครับก็ต้องนี่เลยตัวเป็นๆเลยนะครับเป็นผู้บริหารบ้านรุ่งนภาก็คือน้องหยานะครับน้องหยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะถามก่อนหยาเป็นคนที่นี่หรือเปล่าครับ
เป็นคนที่นี่ค่ะ
เป็นคนที่นี่เลยเพราะฉะนั้นสถานที่ท่องเที่ยวข้างเคียงอะไรรู้จักดีไปหมด
ใช่ โอ้รู้จักดีหมดค่ะ
ทุกอย่างทุกซอกทุกมุม
ใช่
อาหารรับประทาน ก็รู้จักดี
อาหารเหรอคะรู้จักทุกอย่างค่ะ
รู้จักทุกอย่างเลยไม่รู้จักอะไรมั่ง
ใช่ ไม่มีค่ะ
ไม่มี ครับพอดีสนิทกันครับท่านผู้ชมก็เลยเออมีพูดจากระเซ้าเย้าแหย่นะครับ เอ่อมาเปิดบ้านรุ่งนภาเนี่ยเราเราเราเปิดกิจการมาเนี่ยทำไมถึงถึงมาทำ
ก็ ที่บ้านมีตอนแรกมีเนื้อที่พื้นที่หลายพื้นที่นะคะ
อ่า
ของพี่ป้าน้าอาญาติพี่น้องกันทีนี้ก็เลยเอ่อคิดว่าเอ๊ะเรามาใช้พื้นที่นี้ให้เป็นประโยชน์ดีกว่า
อ่าฮะ ใช่
ตอนแรกเราก็เอา ทำเป็นบ้านแค่หลังเล็กๆสองสามหลังค่ะ
พักผ่อนธรรมดา
ใช่เป็นพักผ่อนแล้วก็ให้ญาติพี่น้องมาพักผ่อน
หนักเข้า
หนักเข้าก็มีลูกค้าญาติพี่น้องก็พาลูกค้าเข้ามา
อ๋อ
ลูกค้าเข้ามาก็อ่านี้ก็ติดปากต่อปากใช่
ก็เลยขยาย จากหนึ่งเป็นสอง
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องขยายรู้ไหมเพราะ location ของเรามันสวยชมเลยเพราะตรงนี้นะธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมยิ่งหน้าหนาวหน้าหนาวนี่หมอกเต็มไปหมดไหม
<laughs> โอ้เต็มหมดเลยค่ะหมอก
อุณหภูมิที่นี่น่าจะอยู่ที่ประมาณสักแปดองศา
ต่ำกว่านั้นก็มีค่ะ
จริงดิโอ้โหหนาวครับ
ใช่
<laughs> ถ้าแปดองศานี่แย่เลยนะครับเอาล่ะมาเปิดรีสอร์ทตอนนี้เรามีบ้านพักอยู่ประมาณแล้วกี่หลัง
อ๋อ
เราเราสามารถพักได้ประมาณสักกี่คนตอนนี้
ประมาณแปดสิบห้าแต่ถ้าแน่นจริงๆก็ได้ถึงร้อยนะคะ
แปดสิบห้าคน อืมเพราะเห็นพี่เห็นมีมีลานสนามหญ้าอันนี้เราให้เขากางเต็นท์ใช่ไหม
ใช่ เป็นกางเต็นท์ทั้งใหญ่ทั้งเล็กรับจัดงานนอกสถานที่งานเลี้ยงด้วยค่ะ
ทั้งใหญ่ทั้งเล็ก meeting ปาร์ตี้ก็ได้โต๊ะจง่โต๊ะจีนนี่ลงได้เป็นร้อยเลย
ใช ใช่ค่ะใช่
ห้องประชุมสัมมนาเรามี
มีค่ะ
เอาละ location โดยรวมเนี่ยถามกันแล้วต้องยิงคำถามในห้องพักอ่ะ
ค่ะ
ห้องพักของเราเนี่ยมันมีมีกี่แบบหมายถึง เตียงเดี่ยวมีไหม
มีค่ะ
เตียงเดี่ยวก็คือนอนสองคน
ใช่
นอนมากกว่าสองมีไหม
มีค่ะนอนอ่าได้สูงสุดก็ประมาณสิบสองท่านเลยค่ะ
ฮะ
สิบสองท่าน
บ้านหลังหนึ่งเข้านอนได้สิบสองท่าน
ใช่ค่ะ ใช
ห่กเตียงดิทั้งนั้น
โอ้ยมีสามห้องนอนสี่ห้องนอนก็มีค่ะสามห้องน้ำ
โอ้เป็นแบบครอบครัวใหญ่ๆหรือว่ากรุ๊ปทัวร์เข้ามาเออไม่อยากแตกแยกกันอยู่รวมกันก็ได้
ใช่ เป็นกรุ๊ปทัวร์ ใช่ค่ะ
สิบสองคนเนี่ยนะบ้านหลังหนึ่ง
ค่ะ ใช่
option ล่ะมันจะเพียงพอไหมแอร์
โอ้ยมีทุกห้องค่ะ
แอร์ทีวีตู้เย็นอินเทอร์เน็ตไวไฟ
มีทุกห้อง จ้ะจัดเต็มที่
น้ำน้ำร้อน
มีค่ะ
น้ำร้อนเพราะว่าหน้าหนาวแย่แน่ถ้าไม่มีน้ำอุ่นใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แอร์มีทำไมหน้าหนาว
แอร์ก็มันจะบางทีเราเปิดแอร์นี่จะรักษาอุณหภูมินะคะอากาศข้างนอกมันเย็นกว่าข้างในมันจะอุ่น
ใช่เออมันก็จริงมันเย็นกว่าใช่ไหม อืมนี่ก็คือที่พักของเรา
ใช่ค่ะ
ในกรณีสมมุติว่านักท่องเที่ยวมาพักเป็นหมู่คณะ อยากให้น้องหยาพาไปเที่ยวเนี่ยเอาสมมุติว่า
ค่ะ
หยาพาพี่ไปเที่ยวแก่งคุดคู้หน่อยหยาอธิบายได้ไหม
จ้ะ อธิบายได้ค่ะ
เพราะแก่งคุดคู้เนี่ยเทศกาลเที่ยวจริงๆมันต้องประมาณน้ำโขงมันลดตรงนั้นมันจะเป็นลานมีร้านอาหาร
ใช่มีหินมีร้านอาหารแล้วก็เล่นน้ำ
อ่า เล่นน้ำตรงหาดทรายใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อาหารรับประทานเนี่ย เห็นเห็นคุณแม่น้องหยาบอกว่าเช้าเช้าเนี่ย
ค่ะ
เวลานักท่องเที่ยวมาพักเนี่ยเราคิดได้เป็นรายหัวก็มี
ค่ะใช่
มีอาหารเช้าด้วย
ใช่
ข้าวต้ม
ข้าวต้มไข่กระทะมีขนมปัง
ไข่กระทะ ไข่กระทะเป็นยังไง
ไข่กระทะก็เป็นอ่า
ใช้ไข่อะไร
ใช้ไข่ไข่สดเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ไข่สดแล้วก็เราตั้งตั้งเตาแก๊สร้อนๆเลยนะคะแล้วก็ไข่สดลงไปแล้วก็ใส่อ่าหมูสับอ่ากุนเชียงมีต้นหอมมีพริกไทยมี
อ่ะฮะ อ๋ออันนี้จะเป็นอาหารของของใช่เพราะว่าภาคกลางพี่ชลีเป็นคนภาคกลางไม่รู้จักไข่กระทะ
ใช่ ของที่นี่ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เดี๋ยววันนี้ต้องลองชิมต้องลองชิม
<laughs> ได้เลยได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามานะครับทางอำเภอเชียงคานนะครับพี่ชลีแนะนำเลยครับมาพักที่นี่แหละที่บ้านรุ่งนภานะครับ ที่นี่ option เขาครบเลยเพราะเมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชมคงจะได้ชมไปบ้างนะครับเพราะว่าพี่ชลีจะจะมีภาพประกอบระหว่างที่พี่ชลีคุยกับน้องหยาเนี่ยนะครับจะมีภาพแต่ละห้องนะครับที่นี่โอเคมากๆการบริการดีมากนะครับคุณพี่สุภานะครับเป็นเป็นผู้บริหารตัวจริงๆเลยนะครับคุณแม่น้องหยาเนี่ยใจดีมากๆเลย อะไรก็ได้สบายๆนะครับท่านผู้ชมครับคิดจะพักที่เชียงคานนะครับนึกถึงเชียงคานให้นึกถึงบ้านรุ่งนภาอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ